สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ภาพและคลิปและเสียงที่จะเห็นต่อไปนี้นะครับ เป็นหลานชายผมนะครับ เขาเป็นเป็นนักรบอยู่ที่ปราสาทตาเมือนถมนะครับ ประจำปราสาทตาเมือนถมนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ วันแรกที่เริ่มยิงกันนะครับหลานชายผมบอกว่า ยิงกันสนั่นเลยครับ กว่าจะได้กินข้าวบ่ายสามโมงกว่าๆนะครับ ข้าวเช้านะ เออตั้งแต่เช้าไปถึงนั่นนะกว่าจะได้กินข้าวบ่ายสามโมงกว่าๆนะครับ หรือหลังจากที่เหตุการณ์มันสงบตกลงอยู่กินกันครับ หลังจากนั้นหลานชายผมได้ไปถ่าย พระพุทธรูปพระพุทธรูปประจำปราสาทตาเมืองถมนะครับ อยู่ด้านข้างนะด้านรอบนะครับ ตัวพระพุทธรูปมันไม่เป็นไรเลยครับผมเหลือเชื่อจริง ๆนะครับ บริเวณฐานบริเวณหลังคาบริเวณอะไรเนี่ยพังหมดนะครับ มีแต่รอยกระสุนมีแต่รอยสะเก็ดระเบิดครับ แต่ตัวองค์พระพุทธรูปเนี่ย ยังสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยบิ่นรอยอะไรเลยครับผมโอ้สุดยอดเป็นปาฏิหาริย์เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม
ดูฐานพระแล้วนะครับ คุณทั้งฐาน หลังคามีร่องรอยของกระสุนสะเก็ดระเบิด แต่พระพุทธรูป พระพุทธรูปไม่โดนสะเก็ดปืน แม้แต่เล็กน้อย แต่หลังคา พุนหมด โอ้โห สุดยอดเลยครับ โอ้โหพระพระพระไม่มีรอยโดน ดูร่องรอย โอ้พระไม่มีอะไรเลย โอ้สุดยอดจริง ไม่มีรอยนิดเดียวแม้แต่นิดเดียวก็ไม่มี ไม่มีรอยกระสุนเลยเหรอไม่มีเลย สุดจริง